พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานมาผมก็มีธุระเหมือนกันก็นร้อยแปบหนึ่งไม่ได้หรือไงคำว่าแปบหนึ่งของพิมนาจายผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไปความบันเทิงมันฝังใจประบตดเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปีเมืองไทยประกันกชีวิต เพ,พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานมาผมก็มีธุระเหมือนกันก็รอยแป๊บนึงไม่ได้หรือไงคำว่าแป๊บนึงของพี่มน,นานจห้ผมพูดดีๆเรื่อยโยนพี่ออกไปความบันเทิงมันฝังใจพระบัติเมืองไทยสมายคลับมีกิจกรรมความสุขให้ลูกค้าทั้งปีเมืองไทยประกรันชีวิต